สวัสดีครับพวกเรา Epic Time ตอนนี้ครับเราจะพิสูจน์ความเชื่อหนึ่งนะฮะคือมันน่าสนใจมากคือแบบว่าเรานะจะกำลังจัดไหว้ผีไหว้เจ้าที่ไหว้ศาลมาดูกันครับว่าสิ่งที่เราไหว้เนี่ยแล้วเรามากินแบบ original ที่แบบไม่ไหว้อะรสชาติจะต่างกันไหม
คือต้องเล่าก่อนคุณมาถึงคุณเปิดมั่วไปหมดเลยคือจะบอกว่า
อ่า อ้าว ไงอ่ะ
คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันเป็นความเชื่อที่แบบว่ามีมาช้านานแล้วว่าเวลาที่เราเอาของเซ่นไหว้เนี่ยไปเซ่นตามที่ต่างๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้าเราเอามากินต่อจากนั้นอ่ะรสชาติมันจะจืดลงเพราะว่ามันโดนกินไปแล้ว
อ่า อืม
อันนี้เป็นความเชื่อที่มันมีมาตั้งแต่แบบโบราณโบราณเลยนะใช่เพราะว่าใครๆก็ชอบพูดว่าแบบเอ้ยมันจืดลงมันชืดลงแต่ว่าถ้าในความคิดเราอ่ะตอนแรกอย่างแรกเลยมันคือความที่แบบว่าเอาอาหารวางไว้นานๆแล้วมันชืดหรือเปล่า
อ่า
อาจจะเป็นความชืดหรือเปล่าหรือว่ามันจืดลงจริงๆ
อันนี้เราไหว้ผีเราจะจุดธูปหนึ่งดอกจริงๆจนกว่าธูปจะหมดแล้วเราไปกินต่อ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราเราจะไหว้เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนแยกไหว้เป็นสามแบบแต่เรามีทั้งหมดสี่ชุดชุดแรกไหว้เจ้าที่ที่บ้าน
ไม่ใช่ไหว้ฟรีสไตล์กับผีเสื้อ
อะไรอ่ะ
กี่แบบกี่แบบอ่ะกี่แบบ
สี่แบบแบบแรกเราไหว้ที่บ้านไหว้เจ้าที่ที่บ้านปกติไหว้ไหว้ด้วยธูปห้าดอกอ่าจุดที่สองนะคะเราจะไหว้ที่หน้าหมู่บ้านถือว่าเป็นการแบบไหว้เทพอ่าเราก็อยากรู้เหมือนกันไงว่าถ้าสมมุติว่าไหว้ผีแล้วมันจืดลงไหว้เทพแล้วมันจืดลงจริงหรือเปล่าอันต่อไปนะคะจุดที่สามเราจะไปไหว้ที่บ้านร้างเราจะไหว้สัมภเวสี
อ่า อาจ้ามาดิ อ่า อ่า
เออปักแบบดอกเดียวเลยปักแบบไหว้จริงๆเลยคือปกติอะ
จริงอันนี้
Epic Time อะไม่เคยจุดธูปดอกเดียวเพื่อเรียกผีแบบจริงๆจังๆเลยทุกคนแต่ว่าครั้งนี้นะคะจะเป็นการที่ปักธูปตึกให้เขามากินแล้วก็ลามาแล้วก็กินต่อ
ไม่
โอเค
<laughs> และอันสุดท้ายอันสุดท้ายเป็นชุดที่ไม่ได้ไหว้อะไรเลยเป็นรสชาติปกติ
อ่า
original
เอางี้ระหว่างคุณจัดเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์ต่อขบวนว่ามันรสชาติทุกคนคิดว่าจืดไหมหรือไม่จืด
อืม
โอเคไปถามความเห็นก่อน
ถามดูว่าเขาเคยมีความเชื่อมีใครเคยได้ยินความเชื่อนี้ไหม
ได้
ปุกกี้อยู่ปะถามแม่บ้านก่อน ปุกกี้เฮ้ยเขาไม่ตกใจว่ะ เดี๋ยวเราจะถามแม่บ้านเราก่อนนะครับนี่เราจะถามคำถามปุกกี้รู้ใช่ไหมว่าเวลาเราไหว้เจ้าไหว้ผีไหว้อากงอาม่าเราเนี่ยจุดธูปให้กินข้าวใช่ไหมปุกกี้เคยกินข้าวต่อจากพวกนั้นไหมพวกแบบว่าเขาไหว้เสร็จอะคิดว่ารสชาติมันจืดลงอย่างที่เคยได้ยินมาป่ะหรือว่ารสชาติก็เหมือนเดิม ใช่ไหมทำไมถึงคิดว่ารสชาติเหมือนเดิม เอาเราไม่เชื่อ
ไม่เคยกินเลยเหรอ
เคยไหว้
อ๋อแล้วแถวบ้านมีความเชื่อไหมคะว่าถ้าสมมติกินของต่อจากที่แบบว่าไหว้เสร็จเส้นเสร็จอะไรเงี้ยมันจะจืดลง
บ่จืดค่ะ
เอาเหรอไม่เคยมีความเชื่อเลยเหรออ๋อ
ไม่มีความเชื่อเอออันนี้คือก็คิดว่าไม่จืดนะฮะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ให้ดูนะฮะเออ
โอเค
เพียงแค่ตอบว่าจืดหรือไม่จืดเท่านั้นนะอธิบายคือตอนนี้เรากำลังจะเอาของไปไหว้ผีไหว้ศาลไหว้เจ้านะฮะแล้วเราจะมากินต่อคิดว่ารสชาติจะจืดลงไหม
ไม่เจอพี่
ไม่ค่อยจืดเท่าไหร่อะ
อ่ะ
จืดเท่าไหร่
ไม่ค่อยจืดเท่าไหร่แปลว่ายังไง
หรือไม่จืด
ก็ไม่ไม่จืดอะไรไม่จืด
ไม่จืด
ใช่
อ่าโอเค
ไม่จืดพี่ไม่จืดหรอ
ไม่ผมว่าไม่
ไม่จืดครับไม่จืด
โอ้โหตอนนี้เราถามทั้งบ้านเหลือแค่แมลงวันไม่ถามคือตอบกันไม่จืดเกือบทุกคนนะฮะตัวผมเองยังบอกว่าไม่จืดเลยแต่ไม่แน่ผมจะจุดธูปหนึ่งดอกที่หน้าบ้านล้างเลยนะแล้วถ้าธูปหมดค่อยกินเลยนะ
ไม่ผมว่าถ้ามันจะจืดลงอาจจะว่าทิ้งไว้นานหรือเปล่า
ใช่ชืดอ่ะ
อาจจะแข็งเย็น
แต่แต่เราอ่ะก็จะหมายว่าไอ้ของนั้นอ่ะเราก็จะวางไว้เทียบเหมือนกันอันที่อันที่แบบว่า
อันที่ไม่ได้จุด
อันที่ไม่จุดก็จะวางทิ้งไว้เหมือนกัน
อ๋อถ้าเป็นอย่างนั้นผมว่ารสน่าจะเหมือนกันแหละ
เออ
พี่เคยกินมาแล้วไม่จืด
ไม่จืดใช่ไหม
ใช่พี่เคยกินแล้วไหม
อร่อยไหมอร่อยกินมาแล้วไม่จืดเออต้องลองดู
ไปค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นเซตสำหรับไหว้เจ้าที่ที่บ้านเรานะไหว้ ไหว้ <laughs> ส้มใหญ่มากทุกคน ส้มตีลังกาได้แล้วมา
มาผมเพิ่งจัดโต๊ะได้นะครับมาโอเคครับทุกคนอันนี้คือเราจะไหว้เจ้าที่ที่บ้านก่อนนะฮะมาแล้วเรามาชิมไหว้เจ้าที่นี่กี่ดอก
ห้า
ห้าดอกนะครับตอนนี้น้องเก่งกำลังจะจุดนะฮะเนี่ย เก่งผู้มากับไฟ นะครับชิมไหว้แล้วครับตอนนี้
ขอเชิญท่านเจ้าที่ของบ้านเลขที่
ลองถามไหมสปิริตบอกว่ามีคนมากินยังเจ้าที่มากินยังครับ มีเจ้าที่มากินยังครับผม มีเจ้าที่มากินยังครับผม มาให้กินข้าวอร่อยไหมครับ เขาว่าเผ็ดปะพี่ได้ยินคุ้นๆไม่ชัวร์ฮะแต่ตอบเยอะมากตอบเยอะจริงนะฮะเดี๋ยวลองไปฟังกันดูเสียงรถบรรทุก <laughs> ผ่านเลยผมไม่ค่อยได้ยินนะฮะทุกคนเดี๋ยวไปลองฟังเสียงดูนะครับโอเคฮะเดี๋ยวให้คนมาเฝ้าก่อนผมกลัวแมวมากินมันมีแมวจรแล้วก็โอเคเดี๋ยวไปเอาอีกเซตหนึ่งไปไหว้ศาลหน้าหมู่บ้านลองดูว่าเป็นยังไงต่อจะได้ไม่เสียเวลาครับทุกคน let's go ปั๊บเดี๋ยวเราเดินไปหน้าหมู่บ้านครับ let's go นะฮะไปไหว้เจ้าไหว้เจ้าเนี่ยใช้หมดเก้าดอกนะครับอันนี้รถใครอ่ะ เฮ้ยน้องไปส่งพี่หน่อยดิหน้าหมู่บ้านขึ้นรถขึ้นรถให้ขึ้นรถ
เฮ้ยคุณเรียกอะไรคุณเรียกอะไร มาแล้วค่ะนี่เห็นไหมบอกแล้วมีคนมาไหว้ตลอดนะตรงเนี้ย
คืออย่าว่าอะไรมาครั้งแรกเชื่อไหมพี่อยู่บ้านมาสามสิบปีไม่เคยมาไหว้เลย
อ๋อไม่ใช่พระพรหมเป็นพระตีพระตีมูรติทุกคน
พระตีมูรติและคาถาบูชาเจ้าที่ตายายเออ เอาวางวางวางไหว้ไหว้
เฮ้ยคุณ
อะไร
ผมเพิ่งเห็นนางรำที่ศาลตายายเรา
โอ้ก๊อฟมานี่หน่อย
เดี๋ยวไหว้ตายายด้วยจ้ะ
โอ้ my god ก๊อฟดู เฮ้ย เยอะมาก เยอะมากเพิ่งเห็นนะเนี่ยก๊อฟมึงเพิ่งเห็นเหมือนกันปะ
ใช่
เฮ้ยเยอะมาก
เอาเมื่อกี้คุณผมเห็นที่ผมพูดก็คือคุณเห็นพร้อมกันเหรอ
อันนี้เราต้องไหว้เก้าดอกนะครับแต่ให้ทับทิมไหว้นะฮะทุกคนอันนี้คือมาแต่แรกไหมคุณทับทิมพอรู้ปะ
ต้องถามพี่ยามคุณไปสัมภาษณ์พี่ยาม
เออผมไปสัมภาษณ์พี่ยามก่อนนะครับหลังจากวันที่ทับทิมถ่ายทับทิมกำลังไหว้นะทุกคนสวัสดีครับพี่ผมถามหน่อยฮะศาลตายายเนี่ยนางรำเต็มเลยนี่คือมันมาแต่แรกเลยหรือเปล่าฮะหรือว่าแบบเพิ่งมีคนเอามาไว้
แต่แรกนะครับ
แต่แรกเยอะเลยใช่ไหมฮะอย่างนี้โอ้โอเคครับทุกคนแต่แรกเลยนะพี่เขาบอกนะครับเยอะมากเพิ่งมาเอาจริงๆหมู่บ้านเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเว้ย โอ้ย
โอเค เรียบร้อยค่ะ
โอเคฮะ
ไหนๆมาแล้วเดี๋ยวเราบูชาตายายด้วยเลยก็ได้นะทุกคนขอห้าดอกฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีของมาไหว้มาเส้นเอาแค่ธูปอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวเราก็กลับไปกลับไปพร้อมเดี๋ยวเอารถออกมารับพร้อมกันเลยเนาะแล้วไปบ้านไปไหนนะไป
บ้านล้าง
เออไปที่บ้านล้างกันต่อนะทุกคน มาค่ะทุกคนเราถึงแล้วนะคะบ้านล้างอึ๊บซึ่ง แป๊บนึงนะผมมองไม่เห็นทาง
หรือว่าด้านหน้าหรือด้านใน
น่าจะต้องด้านใน
หาทำเลดีๆไหมพี่
ผมว่าตรงกลางบ้านครับพี่
โอ้โหอันนี้ก็สรรหาขอบคุณนะแต่ว่าวันหลัง
ไม่ต้อง <laughs> ใช่ไหม โอ้เหมือนมีคนเข้ามานะเนี่ยนี่ไหมเสานี่เลยปะล่ะ
เสานี่เลย
เพราะว่าทุนระวังนะผมจำได้ว่ามันมีแบบว่าตุ๊กตาอะไรที่ไม่มีหัวอะไรประมาณนี้ด้วยนะโอเคมา โอ้เอาล่ะ
ทุกคนครับเราจะปักอาหารอย่างละหนึ่งก็คือหนึ่งดอกนะฮะอ่าคุณทับทิมปักเจ็ดดอกทั้งหมดเจ็ดดอกว่าเจ็ดอาหารเจ็ดอย่าง
อันนี้เป็นสถานที่ที่เราแบบว่า
ทุ่มนี้เสร็จแล้วหนึ่งดอกก็ปัก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวไหว้เรียกก่อน
ทีเดียวเรียกทีเดียว
ใช่ มันต้องเรียกนะทุกคนปกติเราไม่เคยเรียกเลยอ่ะ
ลองเปิด spirit box ด้วยเผื่อเขาตอบ
คุณไม่ต้องรีบก็ได้เพราะว่าในระหว่างที่เขากำลังมานั่นน่ะน่าจะตอบเยอะกว่า <laughs> คิดว่านะโอเคมา พร้อมนะ เอาล่ะทุกคน ขอเชิญวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลายนะคะที่อยู่บริเวณนี้และรอบๆบริเวณนี้ มากินเครื่องเซ่นที่เรานำมามอบให้ทั้งหมดนี้นะคะถ้ากินหมดแล้วเราจะขอเชิญเฉพาะอาหารกลับนะคะห้ามห่วงอาหารนะคะกินเสร็จแล้วห้ามตามกลับนะคะให้ต่างคนต่างอยู่ค่ะ
อะไรคุณเหยียบเท้าผม
ไม่ใช่ไม่ดีนะ เสียงอะไรสักอย่างหนึ่งข้างหลังอะ ไม่ได้ยินเหรอก็ไม่ได้ยินเหรอ เนี่ย ไม่ใช่เสียงอะไรสักอย่างบนหลังคา
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเอาให้น้องเก่งครับใช้ไฟสะดุ้งวางของของแล้วก็ลองถ่ายทำแบบดูว่าตอนนี้มีไฟติดไหมครับทุกคนมาเอาเลยเอาเข้าเลยเข้าเลย วางล้อมรอบไปเลยโอเคครับตอนว่างนี้ก็รอธูปหมดแล้วค่อยกลับแล้วก็ไปเอาของที่หน้าศาลหน้าบ้านแล้วก็เรามาลองชิมกันดูว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนนะคุณทับทิม
ใช่แต่ว่าทุกอย่างอ่ะทุกอย่างเลยนะที่เราแบบว่าเอามาพร้อมกันเราเทออกมาหมดนะทุกคนเทออกมาแบบพร้อมกันหมดเพื่อแบบว่าให้
ข้างไก่หนึ่ง
อุ้ย
ขึ้นใช่ไหมข้างไก่หนึ่งเม็ด
นี่หนึ่งสองครั้งแรกข้างขวาบนรอบสองตรงนี้ตรงนี้จะบอกว่าคือเราอะเททุกอย่างออกมาพร้อมกันหมดแล้วนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าอันนึงเก็บอยู่ในห่อมันก็ต้องแบบมีความอร่อยมากกว่าสิแต่จริงๆเราเทออกมาพร้อมกันทุกอย่างแล้วเอามาตากอากาศพร้อมกันหมดนะทุกคนอันนี้คือขึ้นจริงนะเมื่อกี้
ใช่ไหมผมไม่ได้สังเกต
ใช่รอบแรกขึ้นข้างขวาบน
คุณลองถามสิมีคนมากินยัง
แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอพอไหว้เสร็จปุ๊บเสียงอะไรสักอย่างบนหลังคา ได้ยินยัง
เฮ้ยแป๊บหยุด ไม่เสียงคนวิ่ง
มันปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
ใช่นี่เสียงคนวิ่งหน้านั้นเลยออกไปดูดิป่ะคนบอกว่า
ไม่ใช่คนวิ่ง
คนวิ่งคนหน้าเนี่ยเหมือนหน้ารถเลย
ได้ยินเสียงหรือเห็น
ได้ยินเสียงเลยแบบวิ่งอย่างเงี้ยดูนะ
สามเก้า
ป๊อกป๊อกป๊อก
ใช่
เออจริงนะเนี่ยมีคนมาดูเราถ่ายรายการป่ะ
ไม่มีคนใช่ไหม มันไม่ใช่เสียงที่พื้นภาณุมันไม่ใช่เสียงที่พื้น
ผมได้ยินอย่างเงี้ยผมได้ยินอย่างเงี้ย
ผมไม่รู้ว่าที่พื้นหรือเปล่าแต่
สามทีผมได้ยินจริงๆผมสาบานผมได้ยินจริง
ผมได้ยินแต่บอก
เหี้ยขนลุกว่ะ
ไม่ใช่เสียงวิ่งหรือเปล่าหรือเป็นเสียงเคาะอะไรหรือเปล่าสามครั้งมันจะเป็นแบบตึกปึ๊กปึ๊ก
เอ้ยหรือมี homeless ในนี้เราไม่ได้เช็คด้วยนะเราเพิ่งมาเลยเนี่ย
ไม่แต่ข้างบนมันไม่มีชั้นสองคุณตรงเนี้ยชั้นสองมาอยู่ตึกนู้น
เอาแล้วถามตรงนี้ว่าอันตราย มีอะไรเกิดขึ้น
คุณขึ้นคุณขึ้นอีกแล้ว
เออไฟขึ้นติด งั้นลองถามดิคุณทำไมมันอยู่ดีเฮียนขึ้นวะเออ ทำไมอยู่ดีเฮียนขึ้นว่ามีประวัติอะไร
ไม่เราจุดธูปครับ
เออ
ในบ้านมีใครมากินเครื่องเส้นหรือยังคะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆหน่อย
ตกใจใครวิ่งวะมากินกันกี่คนครับ สี่ ได้ยินพร้อมกัน
แกก็อะไรนะแกก็อะไรนะ
ท้ายลงต่อได้ไหม
แกก็
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมฮะ ขึ้นอีกแล้วไฟขึ้นอีกแล้ว
พูดอะไรนะ
ว่าว่าอะไรนะ
เออ เออ
อร่อยใช่ไหมครับ เออ
คุณตาได้มากินด้วยไหมคะ คุณตาเจ้าของบ้านได้มากินด้วยไหมคะ
รอกินเถอะ ค่อยถามดีกว่าเพราะว่ากินไปถามไปเดี๋ยวสำลัก
อ๋อ
โอเคพอแล้วไฟก็ไฟก็ติดติดติด
ภาณุว่านี่คืออะไร
ไหน เงา
เงาอะไรอะเงาอะไรเลยมาจากขอบประตูได้เขาถ่ายจากข้างนี้ตอนแสงนี้เลยนะ
ไม่รู้เลยว่ะผีเปล่า
เขาอาจจะแอบแฝงนะครับพี่
ไม่รู้
ดูดิให้ให้ทุกคนขึ้นรูป
ฮะ
ไม่มี
เอาแล้วหาถ่าย
นึกว่าประตูเป็นเงาเฮ้ยเบน เบนมันขึ้นเนี่ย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 
หาถ่ายเออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใช่ป่ะไม่แบบว่า
มันคืออะไรอ่ะทุกคนทำไมมันถึงเกินเงาประตูออกมาล่ะ ทำไมมันถึงกินขอบประตูประตูมันต้องตรงแบบปึ๊กใช่ป่ะอะไรมันเกินมา
เหมือนแบบหน้าผู้หญิงแล้วแบบผมดำยาว
เฮ้ยยิ่งพูดยิ่งหนึ่ง
ถามจริง
ไหน
พ่นพองเข้าไปเลย
นี่มันคือรูนี้มันคือรูนี้นี่นี่มันคือรูนี้
ลูกกลาง
รูระหว่างกลางนี่
หืม
เฮ้ยเหมือนคนมากินจริงว่ะ
อืมเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ไฟสะดุ้ง
ตก เฮ้ยเราตกใจเขา
ตกใจเหมือนกันตกใจไฟ
ขอโทษค่ะเขาก็น่าจะตกใจหนูแหละเมื่อกี้ขอโทษค่ะพี่หนูไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยอันนี้พี่ว่าน่าจะครึ่งชั่วโมงได้นะ
เฮ้ย
อาจจะ
อาจจะ
สิบสิบนาทีนี่แหละพี่ลองดูเวลา
มันคือเงาอะไรอ่ะ
เกินเกินน่าจะประมาณสามสิบก๊อปอย่างเงี้ย ยังไม่ถึงครึ่งเลยสามสิบ
เอ้ยผ่านไปกี่นาที
ฮะ
ผ่านไปกี่นาที
เออพี่มองว่าชั่วโมงหนึ่งอะ มาครับทุกคนธูปก็โหแบบหมดแล้วฮะหยุดดับแล้วฮะทุกคนดูดิ ดูดิบางอันก็ดับติดอยู่บางอันก็นั้นดับเดี๋ยวเรายกไปสตูแล้วไปลองชิมกันทั้งสามแบบว่าเป็นยังไงทุกคน Let's go ไปเจอที่สตูเลยครับ มาครับ
เอ้า
ถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวแวะ
เพลงทัช
แวะเอาตรงศาล
เอามาแล้ว
ตอนนี้ขาชาครับนั่งเมื่อกี้นั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิแล้วขาชาโอ้โห
โอ้อันนี้คือน่าจะเป็นชั่วโมงอยู่นะนอนระยะเวลารวมไปกลับนะคะเอากลับมารับ
ชั่วโมงครับ เฮ้ยหมดจริงมอดเลยมอดเหมือนกัน
โอเคมาเราไปลานะคะ
ไม่มอดแบบมอดของจริงอ่ะ
เซซังมาคะลังยาจามิ
อันนี้สำหรับ ไหว้ศาลนะฮะโอเค
หยิบเลยฮะกลัวจิ้งจก
ไปสตูกันต่อ
โอเคครับเดี๋ยวไปชิมที่สตูเลย let's go
โอเคเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะทุกคนทุ่มหมดแล้วเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราลาเลยค่ะ
อย่าบอกนะจืดเพราะตากลมนี่แหละก๊อฟพี่ว่านะ
ไม่แต่ว่าถ้าตากลมใช่ป่ะอันที่อยู่ในบ้านก็ต้องจืดเพราะอันนั้นตากแอร์
อ้าวความแอร์อาจจะมีความหวานฉ่ำเหมือนเดิมไง
ไม่จริงมันเป็นไปไม่ได้คุณมีตรงนั้นอีกอ่ะผมหยิบไม่หมดว่ะ
Let's go ทุกคนครับลองเทาว่าผม Let's go กี่รอบนะฮะคอมเมนต์บอกนะครับผม Let's go กี่รอบที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ถึงแปดล้าน sub นะจะทำโปรเจกต์ใหญ่ๆเพราะว่าหาผีญี่ปุ่นหาชัวร์แล้วเพื่อไปหาผีต่างประเทศอีกรอบนึงทุกคน โอเคครับมาเดี๋ยวเราให้ก๊อฟขยับเข้ามาเดี๋ยวผมจะชิมก่อนคนแรกครับกับอันนี้คือไหว้เจ้าที่
ถูก
นี่ตรงเซตตรงนี้มือผมไหว้เจ้าที่นะ
เจ้าหน้า
เดี๋ยวผมขอชิมน้ำแดงก่อน ขออนุญาตนะครับ
มีจิ้งจกตกลงไปตายปะน่ะ
ก็น้ำแดงนะทุกคนเดี๋ยวผม
จืดป่ะหรือว่าน้ำแดงเข้มๆปกติเลย
ปกติปกติเลยโอเคเนี่ยผมลองกินข้าวกะเพรา ผมชิมหน่อยนะโทษที อือหือ
เผ็ดจืดจัด จืด
เย็น
ชืด
ใช่แต่ว่ากะเพราก็มันมีผมคิดไปเองวะขอชิมหน่อยบางคำมันดูจืดๆบางคำมันดูเค็มๆเดี๋ยวผมขอลองอีกรอบนึง
อันเนี้ยหิวไม่ได้ชิม
ความรู้สึกผมอะเมื่อกี้มันดูเค็มกว่ากับช้อนนี้
อืม
ความรู้สึกผมนะ
คำแรกเค็มกว่าเลย
เออคำคำแรกเค็มกว่าคำสองดูไม่ค่อยเค็ม
ฮะแต่จริงๆคำแรกควรจะเค็มน้อยสุดนะเพราะมันอยู่บนสุดปะหรือคุณคุย
ไม่รู้ชิมดูอ่ะ
ตักเลย
อ่ะพวกคุณเก่งเบสลองชิมกะเพราก่อนไป
ใช่
กินด้วยกันเวสอะ
อันนี้คือรสรสอะไรวะรสรสรสเจ้าที่นะครับ
ไว้เจ้าที่ เก่งอ่ะ
เออ
ก็จืดๆกลางๆแบบไม่ได้ไม่ได้รสจัดแบบเค็มไม่ได้เค็มเวอร์แบบกำลัง
ไม่ได้โดด
อืม
ดีนะ
อืมมันอาจจะเป็นรสของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า
อ่าอาจจะใช่ต่อไป
อืม
ต่อไป
ไข่พะโล้
อ่ะคุณลองอันนี้ลองอันนี้เลยปะล่ะ
อ๋อทุกอัน
เออไหนทุกอันต่อไปรสไหว้เทพของกะเพราอันนี้ไหว้เทพ
ลองกะเพราอ่ะกะเพรา
อันนี้มันดูแฉะๆน้ำเยอะ
เหมือนกันไหม
เหมือน เหมือนนะเหมือนเลย
แต่ว่าทุกคนคือจะบอกว่าทั้งหมดอะ
หรือว่าลิ้นผมพังพวกคุณลองชิมดูก่อน
ทั้งหมดทุกอันอะเราเทใส่จานใหญ่ก่อนแล้วเราก็ตักแบ่งนะหมายถึงว่ามาจากถ้วยเดียวกันหมดผัดบัดถุงเดียวกันหมดเออ
ไปเก่งเอาให้เก่งชิมไปเก่ง
<laughs> อันนี้จริงเนี่ยของเขาจืดกว่า
ของหนูจืดกว่าอันแรกป่ะพี่
เออ จืดกว่าแรก
ของหนูจืดกว่าอันแรกเหมือนกันใช่
คิดไปเองหรือเปล่าวะ
เบากว่าอาจจะ
เป็นไงเก่ง
อันนี้จืดกว่าครับ
ฮะ
ใช่หนูรู้สึกว่ามันมันมันเบา
แปลกๆเลยครับพี่
นี่กับนี่อะ
กว่าพี่รสชาติ
เทพอ่ะนะ
อันนี้อันนี้เจ้าที่อะเจ้าที่นี่นะ
อ่าเจ้าที่หน้าบ้านเนาะ
อืม มันมีเทพ
ชิมดิ
แปลกมากครับ
ผมผมเหมือนกัน
อ๋อ
ผมรู้สึกเออเหมือนกันสำหรับผมนะ
เออ อ่ะพี่ลองทดลองเจ้าที่อีกรอบหนึง เป็นไง
เหมือนจืดกว่านะ
จืดกว่าใช่ไหม
จริงครับพี่
เหมือนอ่ะไม่รู้อ่ะ
อันนี้ทุกคนตอนนี้สามคนบอกว่าเทพจืดกว่านะครับเจ้าที่อันนั้นเนื้อของผีก๊อฟดูนี่
จืดกว่า
อันนี้น่ากลัวมากอ่ะ
ยังมี ยังมีนิเศษติดอยู่นะครับเออข้างบนเราออกก่อนมา
ใช่ทุกคนคือจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเพราะปกติอะของเส้นไหว้สัมภเวสีเขาไม่กินกันนะภาณุหรือว่าเขาบอกว่าเพราะว่าเหมือนสัมภเวสีแต่ละอย่างเขาจะไม่ได้มาด้วยสภาพร่างที่ดีมีเลือดมีหนองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบวิธีกินคือเขาเหมือนแบบว่าหิวโหย
เออ อืมดูโหย
อันนี้จากที่ฟังมานะหิวโหยเป็นความเชื่อนะทุกคนแล้วเขาก็แบบว่าฮานุ
เอาไปฟัง
แล้วเขาก็จะแบบ
โอ้ยของจริง
ใช่
อยู่
ใช่แล้วเขาก็จะแบบว่าแบบกินแบบว่าด้วยความแบบมุมมามอะไรอย่างงี้นิดนึงนะแล้วก็ไม่ควรเอามากินต่อ
ถูก
แต่ตามรูปที่พี่ถ่ายผมว่าก็น่ากลัวอยู่นะครับพี่
เออแพ้ติดผี
เออ
เออ
เลยอ่ะอันเนี้ย
ไม่รู้คืออะไรไม่รู้
อันนี้เขียวใช่ไหม
ความรู้สึกคือไม่อยากกินถาดนั้นอ่ะพี่แบบมันรู้สึกมัน
ถูกเหมือนกัน
drop ลงแบบเนี้ย
แต่ของผมมีความสงสัยอะอยากลองดูอะแบบ
อ่าโอเค
เอ้ย
แปลก
ได้เก่งลองต้องลอง
เอา
อันนี้ของผีนะครับรสชาติผี
อะไรอ่ะ
หายครบสามคน
แอร์เหรอ
ไม่มีครับพี่ตรงนี้ไม่มีอะไร
มัน
แอร์เหรอ
มันน่าจะมีอะไรหล่นเหรอพี่
เออ
มันยอมไม่อยู่นะพี่
เหมือนเดิมคนรสชาติคือเหมือนเหมือนสามอันนี้เลยครับสำหรับผมนะเหมือนกันไม่จืด
เดี๋ยวหนูจะเสียสละไม่ทานเองค่ะพี่ขอบคุณครับ
เหมือนเดิม
อืม
เหมือนเดิม เหมือนอันไหนเหมือนไหว้เทพหรือเหมือนผีหรือเหมือนเจ้าที่
เหมือนกลางอันกลาง
อ่าเหมือนไหว้เทพ
ไม่ได้จืดนะ
ไม่จืดปกติทั้งสามอัน
ไม่ไม่มันไม่ได้จืดแต่แค่แบบรู้สึกว่าทำไมมันจืดกว่าเฉยๆอันเนี้ยอันเนี้ยอันกลางอะรู้สึกแต่ว่าอันเนี้ยไม่รู้สึก
อันนี้ในวิทยาศาสตร์ของผมก่อนนะอย่าเพิ่งงมงายมันอาจเป็นไปได้ว่าอันเนี้ยก้นถุงท้ายถุงต้นถุงแล้วหมายความว่ามันมีความเค็มเปล่า
เราเทออกมาใส่ถ้วยรวมแมนแล้วก็ตัก
มันอาจจะเกิดการทฤษฎีของไอน้ำระเหยทำให้มันแบบว่ารสชาติจืดได้ทุกคน
เข้มข้นนะเหมือนอันเนี้ยเหมือนอันแรกเหมือนของท่านเจ้าที่เจ้าเจ้าที่จริงเหรอ
อ่ะตอนนี้เบสบอกว่าผีอะเหมือนเหมือนเจ้าที่แต่สองเนี่ยเหมือนว่าเหมือนเทพ
แต่ทางนี้ทางนั้นอ่ะที่บอกว่าเหมือนอันกลางคือมันก็ไม่ได้แบบห่างรสชาติไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นมันใกล้เคียงกันแต่ว่าไม่ได้จืด
เออ
เออคือไม่ได้จืดไม่ว่าจะอันไหนคือไม่ได้จืดก็คือเป็นแบบว่ากลางๆอืมปกติ
น้ำเดี๋ยวผมชิมให้แล้วพวกคุณค่อยชิมอันนี้ของเทพนะฮะ อันนี้ของเจ้าที่ ทำไมรู้สึกว่าอันนี้จืดกว่าวะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวขอลองผีดิ
ต่างเหรอ
หรือว่าอาจจะแบบว่าแกะนานคือท่านวิทยาศาสตร์มันอาจจะแบบว่าเปิดไว้นานอ่ะ
อันนี้จืดกว่าอันนี้อันนี้สัมผัสได้จริงๆนะอันนี้จืดกว่า
อืมเดี๋ยวต้องลองต้องลองอันสุดท้าย
อันนี้ไหว้อันแรกเลยป่ะ
อันนี้อันแรกค่ะพี่
เออ
ต้องลองดูต้องลองดูอันสุดท้ายอันที่เพิ่งเพิ่งอันเนี้ย
เออ
เพิ่งเพิ่งแกะล่าสุด
อันนี้หวานสุด
อ่าก็อาจจะเป็นไปได้
อ่าก็เกี่ยวเพราะอันนี้เปิดท้ายสุด
ถูก
อันนี้จืดเลยอันนี้จืดอันนี้จืด
ลุย
อันนี้หวานนี่หวาน โอเคเออเอ้ยอันนี้ผมอันนี้สัมผัสได้ผมว่าพวกคุณสัมผัสได้พวกคุณลองไปอร่อยใหม่มาดิให้ใครสัมผัสครับชิมลองดู
อาจจะเป็น
อร่อยมากทุกอันลองชิมดูผมไม่ได้คิดไปเองอันเนี้ยเฮ้ยแต่กะเพราอร่อยมากทุกคนเลยชิมไก่
เอาคุณกินไก่แล้วเหรอคุณแท้ก่อนได้ไง
เอายัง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  มา มาริวัน มาหลอดนี้ลองชิมดู อ่าแล้วก็ดูดไปเรื่อยอ่าอันนี้ เจ้าที่ จืดเลยอันเนี้ย
แยกแยกให้ออก
ใช่ไหมชัดเลย
นี่อันแรก
ใช่
สอง
สองอันนี้สามผีอันนี้ผี ผีหวานสุด
ปิดโอเค
เป็นไงเหมือนกันที่พี่บอก
น้อยกลางมาก
เออ
เป๊ะเลยปิดอ่ะ
ชิม นี่ อันนี้อันแรก
เออทำไมมันจืดเออมันมันอาจจะไม่จืดแต่มันอาจจะไม่ซ่าหรือเปล่า
เออมีซ่าความซ่ามันลดมันเลยดูจืดเว้ย
อันนี้จืดนะ
จริงเหรอ
หรอ
แต่ว่าซ่า
อันนี้นี่นี่
โอ้ อันนี้ปิด
ไม่ได้หวานปี๊ดนะ
หวานของผมหวานนะของผมหวานอ่ะเก่งลิ้นลิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกันทุกคนจริงๆอ่ะเก่งอันนี้ก่อนเลยอันนี้
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตวะ
อันนี้เจ้าที่เก่งอืมรสชาติเจ้าที่เออเห็นไหมอันนี้มันแล้วแต่แล้วแต่ลิ้นคนนะใช้วิจารณญาณในการลิ้นรับชมนะทุกคนนะเออใช้ลิ้นรับชมนะครับ
จืดกว่าไหมหรือว่านี่กว่า
เป็นไง
อันนี้จืดสุดครับ
อันไหนผีเหรอ
อันนี้จืดสุดอันนี้กลางอันนั้นหวานกว่า
ใช่ไหม รู้สึกอันนี้จืดเหมือนกัน
จืดสุดครับ
อ่ะแสดงว่าพี่กับเบสมองว่านี้จืดสองคนนี้มองว่านี้จืดใช้ลิ้นในการรับชม นะฮะคือแต่ละลิ้นคนไม่เหมือนกันจริง
ไม่คือมันจืดซ่ารู้ป่ะมันแบบว่าหมายหมายถึงว่าความหวานมันไม่ได้แบบ มันมันมันดูชื่อแต่มันยังมีความซ่า
เพิ่งเปิดเลยนะเมื่อกี้
ใช่ไงก็เลยถึงงงไง
โอเคต่อไปชิมขาหมู
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้อ่ะกูเปิดก่อนเลยจะพูดขอบคุณครับ ชิมดิ อืม น่าอร่อย ไม่ได้เค็มเกินแล้วก็มันนัวนัว อืม อันนี้ดูหวานกว่าอันนี้นิดนึง
ฮะ
เดี๋ยวขอของผีหน่อย กูผีกินยังไงวะน่ะ
ชิมแค่น้ำไหมพี่แบบปลายๆ
ชิมแค่น้ำกูกินเป็นก้อนแล้วชิมน้ำไม่ได้ทุกคนอันนี้มา มีทูบปะเนี่ย มีเรื่องแดกอะ เหมือนกันเอาจริงอันนี้เอ้ยมันไม่ต่างกันอะ มันไม่ต่างกันทุกคนให้ผมชิมได้มันไม่ต่าง อืม
อ่ะถ้างั้นอันนี้อาจจะไม่มีอะไรต่างเลยผมว่าลองมาดูที่ไก่ อ่ะน่าจะ
ของหวานไหมของหวานไหม
อ๋อของหวานอ่ะได้ได้ได้
มา เลยเนี่ยของหวานกันมาลุมเลยลุกลุกลุมเลยมางานนี้เจ้าที่ อืม อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาลิอันนี้พร้อม
เออเหมือนกัน
ชิมก่อน
อืมเอาจริงๆนะใครที่ผมว่าต่อมรับรับรสของเราไม่เหมือนกันโอ้ อันเนี้ยให้ความรู้ผมอะเคยได้ยินมาว่าลิ้นคนเราเนี่ยมันเป็นอย่างงี้ป่ะอันนี้คือลิ้น ต้องวาดต้องวาด
เอากระดาษก็ได้
เลย ผมเคยเคยได้ยินว่าต่อมรับรสลิ้นเราหล่ะมันมีมันมันมีอย่างนี้ไหมผมเคยผมผมไม่รู้ว่าโม้หรือเปล่าแต่ว่าอาจจะใช่นะทุกคนอาจจะใช่มันมีความทรงจำมันแวบเข้ามานี่นี่นี่ก๊อฟนี่ดูนี่ลิ้น นี่นี่ลิ้นนี่ลิ้นนี่นี่คือลิ้นเราใช่ป่ะนี่ เนี่ยแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นต่อมเว้ยมันจะเป็นต่อมแยกเป็นต่อมเว้ย เปรี้ยวหวานเค็มอะไรอย่างเงี้ยบีเฮ้ยทับทิมอย่างเงี้ยเปรี้ยวหวานเค็มอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนแบบต่อมมันไม่เท่ากันบางคนต่อมนี้เยอะกว่าตรงนี้ต่อมนี้นี่มันเลยทำให้รับรสไม่เหมือนกันอันนี้อาจจะเป็นไปได้นะไม่รู้ว่าผมพูดจริงหรือเปล่าแต่ว่าผมมันเคยเรียนมาเคยตั้งใจเรียนแล้วเคยฟังเรื่องเนี้ยไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะใครคอมเมนต์รู้ด้วยบอกหน่อยว่าจริงเปล่าว่าที่แต่ละต่อมอ่ะมันอยู่ที่ลิ้นเรา แล้วก็แต่ละต่อมของคนเรามันไม่เท่ากันเว้ยมันเลยรับรสไม่เท่ากันแต่ผมพูดตรงๆว่าโดยรวมแม่งรสชาติมันไม่ได้ต่างกันแบบฟ้ากับเหวมันไม่ใช่อย่างนั้นแบบหูมันไม่ใช่แบบเฮ้ยจืดหุยเค็มหุยหวานต่างกันไม่ไม่ใช่มันยังมีความเหมือนกันเว้ยผมมองว่ามันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยอันนี้เราตั้งใจกินกันเกินมันเลยแบบสัมผัสต่อมไง
ผมลองอันนี้เลยได้ไหมนี่คือเซตที่ไม่ได้ไหว้อะไรเลย
เอาเลยอันนี้คือเซตที่แบบไม่ได้ทำอะไรเลยตั้งว่างตั้งแอร์ไว้ในบ้าน
เอ้ยนี่ไงคุณไม่ลองอ่ะเนี่ยเนี่ยกะเพราเนี่ย
กะเพรากะเพรา
เนี่ยน่าจะลองพร้อมกันไปเลยเดี๋ยวผมขอลองน้องฝอยทองก่อนผมอยากรู้เพราะเมื่อกี้เพิ่งกินฝอยทองมานะฮะ
original
โห
โดดเลยไหม
อันนี้โคตรแข็งเลยอ่ะตอกแอร์แข็งมาก
อันนี้อันนี้อยู่อยู่ในสตู
อืม
ทำไมหวานวะ
หวานจริงพี่
เฮ้ยทำไมมันหวานวะ
หรอไหน
มันหวานกว่าเพื่อนเลย
หวานมาก
หรอ
ยูลอง
อันนี้ของปกติอ่ะ
อันนี้ปกติ
วิวันนี้หวานมากมาก
หวานจริงครับพี่หวานแบบหวานแบบเลี่ยนเลยครับ
ใช่ไหม
ผมไม่ค่อยกินหวานเลยนี่หวานเลย
อืม
อันนี้จืดเลยอ่ะ
ปิดอ่ะ
หรอวะเพราะอะไรวะ
แต่นี่โดดขึ้นมา
นะ
เออ
อันนี้ไม่ได้เวอร์นะแต่โดดขึ้นมา
โดดขึ้นมาจริงจริงๆทุกคนอันนี้พูดจริงฝอยทองนะ
อันนี้คือ สามสามอันเนี้ยมีความหวานแต่ไม่ได้หวานแบบปิดขึ้นมาไม่ได้หวานอืมแต่
หวานจืดอะ
ของผมเท่ากัน
หวานจืด
ไม่คุณกินอันนี้ก่อนคุณกินฝอยทองอันแรกดูอันแรกอีกทีหนึ่ง
ก๊อฟหิวไหมก๊อฟ
เท่าจริงเหรอถามจริง
ผมแยกไม่ออกมันพอๆกันอ่ะมันไม่ได้โดดขนาดที่ผมสัมผัสได้
ไม่เท่า ไม่เท่าถูกปะอันนี้หวานสุดถูกปะ
ใส่อันนั้น
อันนี้หวานสุดถูกปะ
อันนั้นโดด โดด
ลิ้นลิ้นผมพัง
จริง อันนี้ไม่โดด
อันนั้นเบา
เออเออไม่โดดฝอยทองหวานมากผมผมยังแบบเฮ้ยรู้สึกเหมือนแบบว่าเจ้านี้ทำแบบฝอยทองไม่หวานตอนแรกอะ
อ่า
ไก่อันสุดท้ายไก่
สรุปหวานว่ะ อันแรกเป็นไง ไก่
ก็ไก่
อ่ะมาลองกัน
อืมเอาไป
แล้วคุณลองอันนี้ด้วยสินี่นี่นี่น้องไก่ตัวที่ไม่ได้กินไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ผ่านอะไรมา
original
ต่อมรับรสคนไม่ไม่เท่ากันเว้ย
อร่อยหรือหิว
จริงหิว หิวจริง
หิวจริง อร่อย อืมอร่อยเราได้ไปหิวแล้วแหละเนี่ย
ไม่คือมันผมอันนี้ผมไม่ได้เวอร์ตัวผมเองนะผมตัดสินด้วยความเรียวของผมเลยคือมันอาจจะมีความโดดกันนิดเดียวแบบไม่ได้มากสำหรับผมนะตัวผมอ่ะไม่ได้เหมือนทับทิมหรือเหมือนเบสเหมือนเก่งที่แบบเฮ้ยอันนี้จืดเลยหวานเลยผมไม่ถึงขั้นนั้นอ่ะมันมีความคล้ายกันหมดมันแทบไม่ต่างคือเรากินมันเลยมีความต่างก็คือเรามานั่งจับผิดอย่างเงี้ยทุกคนมานี่จับผิดอย่างเงี้ยแบบอืมรสนี้เป็นยังไงมันบางทีต่อมมันอาจจะทำงานแบบของเราอาจจะแบบอันนี้ออกฤทธิ์กว่าออกฤทธิ์เร็วกว่ามันเลยมาแบบนั้นเพราะปกติถ้าผมกินแบบชิวๆอ่ะแม่งแยกไม่ออกของผมคือมันเหมือนกันหมดเลยนะผมยกให้ไม่ต่างกันน้องเบส
สำหรับหนูคือเหมือนที่พี่ว่าก็คือมันไม่ได้มีอะไรโดดไปกว่ากันอ่ะพี่รสชาติมันคือแบบอาจจะห่างกันนิดหน่อยแต่ก็คือไม่ต่างเหมือนกันฮะ
อืม
พี่ทิม
ไม่ต่าง
อืม
ไม่ต่างโดดกันกระตึงหนึ่งอ่ะ
เดียวแล้วนะ
อาจจะเป็นความมโนเราเองก็ได้ที่บอกว่ามันโดดกัน
เราอาจจะคาดหวังหรือเปล่าว่าให้มันแบบว่า หรือมันแบบจะต่างไหมจะต่างไหมอะไรเงี้ยเราอาจจะ
แต่ว่าสุดท้ายอ่ะอันนึงที่งงที่สุดคือฝอยทองอย่างเดียวเลย
อันนั้นอาจจะโดดไปนิด
อันเนี้ยหวานหวานมากคือตอนแรกอ่ะเหมือนแบบจะเจอร้านที่ชอบแล้วเพราะว่ารสชาติมันแบบไม่หวานมากกำลังพอดีอะไรเงี้ยเพราะว่าทีมชอบแบบไม่หวานมาก ที่ไหนได้พอกินอันเนี้ยคนละเรื่องเลยอ่ะอันเนี้ยอย่างเดียวเลยฝอยทอง
อืม อร่อยด้วยของผม
เป็นไงเก่งต่างหรือไม่ต่าง
ความรู้สึกที่แปลกๆที่แบบเหมือนแบบบางคำมันแบบจืดกว่าหวานกว่าไม่แน่ก็อาจจะแบบโดนลมหรือว่าอะไรแบบนี้แต่ว่า
ใช่อาจจะใช่
เป็นความรู้สึกที่แปลกดี
แปลกดีมันอาจจะคิดเยอะไงบางคนอาจจะแบบว่าแบบโฟกัสพอเราโฟกัสมาเลยตั้งใจเว้ยจริงๆมันอาจจะมีความต่างทุกรสชาติแหละแล้ววันนี้เราไปกินซุกี้จินดาคุณจะลองนี้ว่าต่างเปล่าอืมโอเคครับคลิปนี้ก็พิสูจน์เรียบร้อยแล้วว่าไม่ต่างความเห็นว่าไม่ต่าง
ใช่แล้วก็ถ้าทุกคนมีความเชื่ออะไรอยากให้เราลองพิสูจน์อีกลองส่งเข้ามาอันนี้เป็นความเชื่อที่แบบทุกคนชอบพูดไง
ใช่
ว่าแบบกินแล้วมันจะจืดลงจริงๆมันไม่จืดลงเลยนะทุกคน
ได้ฮะโอเคเจอกันคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกวันนี้พวกเราสี่คนลาไปก่อนสวัสดีครับ